ซิหลงเป็นหนึ่งในขุนพลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโจโฉ และได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในห้าทหารเสือของวุยก๊ก โดยมีชื่อเสียงในเรื่องความกล้าหาญ ความมีระเบียบวินัยและความสามารถในการบัญชาการรบอย่างชาญฉลาด 1. ประวัติช่วงต้นและการเข้าร่วมกับโจโฉ ซิหลงเป็นชาวเมืองหยางแห่งเมืองเหอตง มีชื่อรองว่ากงหมิงเดิมเขารับราชการเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยในพื้นที่ของตน สังกัดเดิม ต่อมาเขาเข้ารับราชการเป็นขุนพล ภายใต้เอียวฮองซึ่งเป็นอดีตโจรโพกผ้าเหลือง ที่ต่อมาเข้าร่วมกับราชสำนักฮั่น ในปีคริสต์ศักราช 196 ขณะที่เอียวฮองกำลังคุ้มกันพระเจ้าเฮียนเต้ กลับสู่เมืองลกเอียง โจโฉได้เข้ามาช่วยเหลือจักรพรรดิซิหลงเห็นถึงความสามารถและวิสัยทัศน์ของโจโฉ จึงตัดสินใจทิ้งเอียวฮองและหันมาสวามิภักดิ์ต่อโจโฉ ซึ่งโจโฉก็ต้อนรับเป็นอย่างดีและชื่นชมในตัวเขามาก 2. ผลงานและสมรภูมิสำคัญภายใต้โจโฉ ซิหลงสร้างผลงานอย่างต่อเนื่องในสมรภูมิหลักๆของโจโฉตลอดหลายปี ปราบลิโป้และอ้วนเซี่ยว เขาเข้าร่วมรบกับลิโป้และได้รับมอบหมายเป็นทัพหน้านำทหารเข้ายึดหัวเมืองสำคัญ ในศึกกัวต๋อซึ่งเป็นการเผชิญหน้าครั้งใหญ่กับอ้วนเซี่ยวซิหลงมีบทบาทสำคัญในการร่วมทัพบุกโจมตีและเผาทำลายคลังเสบียงของอ้วนเซี่ยวที่อัวเจ๋า ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้โจโฉได้รับชัยชนะในศึกครั้งนี้ การพิชิตทางเหนือ เขามีส่วนร่วมในการรบเพื่อปราบปรามทายาทของอ้วนเซี่ยวที่ยังหลงเหลืออยู่ และทำสงครามกับชนเผ่าอู้หวนทางตอนเหนือ ยุทธการที่วุยกวนและฮันตง ซิหลงยังแสดงความสามารถในการทำศึกกับม้าเฉียวและหันซุยที่วุยกวน โดยการข้ามแม่น้ำหวงโหไปโจมตีข้าศึกโดยไม่ให้ตั้งตัวได้ ต่อมาเขายังได้ช่วยแฮหัวเอียนในการรักษาเมืองฮันตงซึ่งเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ 3. วีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ศึกอ้วนเซีย นี่คือจุดที่ทำให้ซิหลงโดดเด่นและเป็นที่จดจำมากที่สุด สถานการณ์ในปี 219 ขุนพลกวนอูของเล่าปี่ได้นำทัพปิดล้อมเมืองอ้วนเซีย ปัจจุบันคือเมืองเซียงหยาง ซึ่งมีโจหยิน ป้องกันอยู่กวนอูใช้แผนปล่อยน้ำท่วมจนทัพของอีกิมแตกพ่ายและถูกจับตัวสถานการณ์ของโจหยินวิกฤตมาก โจโฉสั่งให้ซิหลงนำทัพไปช่วยโจหยิน แต่ซิหลงใช้วิธี ตั้งมั่นและฝึกฝนทหารอย่างเข้มงวดก่อนเพื่อไม่ให้กวนอูดูเบา การรบตัดสิน ซิหลงใช้กลยุทธ์ทำเป็นขุดสนามเพลาะ เพื่อตัดทางหนีของข้าศึกทำให้ทหารของกวนอูต้องออกมาต่อสู้ และซิหลงใช้จังหวะนี้เข้าโจมตีอย่างรุนแรงจนทัพของกวนอูแตกพ่ายอย่างยับเยิน ซิหลงสามารถขับไล่กวนอูออกไปได้สำเร็จ ช่วยให้เมืองอ้วนเซียรอดพ้นจากการถูกยึดครอง 4. การยกย่องและบั้นปลายชีวิต 5 ทหารเสือ ซิหลงได้รับการยกย่องจากนักประวัติศาสตร์ เฉิงโซ่ ผู้เขียนสามก๊กให้เป็นหนึ่งใน5ทหารเสือของวุยก๊ก ร่วมกับเตียวเลี้ยว งักจิ้น อีกิม และเตียวคับ ความซื่อสัตย์และวินัย โจโฉชื่นชมซิหลงมาก โดยเคยกล่าวว่ากองทัพของซิหลงมีระเบียบวินัยเหมือนกับกองทัพของโจอียอบุ ในสมัยราชวงศ์ฮั่นซึ่งเป็นคำชมที่ยิ่งใหญ่มากซิหลงเป็นที่รู้จักในเรื่องความตรงไปตรงมาและความจงรักภักดีต่อหน้าที่ ยศตำแหน่ง หลังการสถาปนาวุยก๊กโดยโจผี ซิหลงได้รับแต่งตั้งให้เป็นขุนพลขวา และได้รับบรรดาศักดิ์เป็นหยางผิงโห ซิหลงเสียชีวิตในปี 227 ในรัชสมัยของโจยอย โดยได้รับสมัญญานามว่าจอว้างโห ซึ่งแปลว่า เจ้าเมืองผู้กล้าหาญ ซิหลงไม่ได้เป็นเพียงนักรบที่เก่งกาจ แต่ยังเป็นขุนพลผู้มีวินัยและกลยุทธ์ที่เป็นกำลังหลักสำคัญในการสร้างและรักษาความมั่นคงให้กับวุยก๊กตลอดช่วงเวลาอันยาวนาน